พวกเราก็ทำใจกันมาระยะหนึ่งแล้วค่ะ เพราะว่าคุณพ่อก็ป่วยมานานแล้ว แต่ว่ามาทรุดจริง ๆ เอาปีนี้นะค่ะ แต่เราก็ยังได้ไปเยี่ยมได้ไปปกติคุยให้ท่านฟัง มันก็เหมือนยังใกล้ชิดกันอยู่ตลอดเวลาค่ะ จนกระทั่งมาคุณพ่อก็ คือคุณพ่อไม่ได้แสดงสีหน้าความเจ็บปวด ซึ่งเราก็ดีใจว่าคุณพ่อท่านตอนท่านไป ท่านก็ไปแบบสบายอะค่ะ ไม่ได้ฉีดมอร์ฟีนไม่ได้อะไรเลย ท่านไปแบบสงบหน้าเนี่ยแบบยังดีอยู่เลย หน้าดีอยู่มากท่านก็เดินทางไกล ถึงเวลาที่ท่านต้องเดินทางไกล พวกเราก็ไปกราบลากันครั้งสุดท้ายนะคะ แล้วก็ให้ท่านไปสบายไม่ต้องห่วงอะไร ก็คิดว่าถึงเวลาของท่านแล้วค่ะ และท่านก็ไม่มีห่วงอะไรแล้วค่ะ
คุณอาอยู่โรงพยาบาลนานแค่ไหน
จริง ๆ ระยะปี2ปีมานี้ก็เข้าๆออกๆอะค่ะ แต่ช่วงหลังเนี่ยอยู่ ICU ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
คุณอามีโรคประจำตัวอะไรบ้าง
ท่านก็เจ็บเจ็บป่วยๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็มีอะไรนิดๆหน่อยๆเหมือนคนโรคคนแก่นะคะค่ะ แล้วก็ท่านก็90กว่าแล้ว <laughs> ค่ะ ท่านก็ถือว่าอายุยืนพอสมควรแล้ว
มาท่านตัดใจสู้ยังไงบ้าง
ท่านก็สู้นะคะ จริงๆก็ยังอยากสู้อยู่แต่ว่าข้างในเราบางทีทั้งหัวใจเอยไตเอยปอดอะไรเงี้ยค่ะ มันค่อยๆเสื่อมสภาพไปตามแบบเกิดแก่เจ็บตายอะนะเราก็ต้องคิดไปตามนะคะตามธรรมะอะค่ะธรรมชาติ ก็คิดว่าคงสู้ไม่ไหวแล้ว ก็บอกท่านว่าให้ไปสบายไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว ซึ่งท่านก็ไปในที่ที่สวยงามกว่านี้แล้วล่ะค่ะ ไม่ต้องเจ็บปวดด้วยค่ะ
คุณพ่อเหรอคะคุณพ่อก็เป็นเสาหลักในทางที่ว่า หลายเรื่องอะเนาะทำให้เราเห็นโลกกว้างบางทีพอเราไปหาเนี่ยท่านก็จะพูดคุยเล่าเรื่องต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ในประสบการณ์ที่เขาเคยเจอมาทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อเป็นอย่างงี้นะนี่เป็นอย่างงี้นะเขาก็จะสอนแหวนกับหวายเสมอเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเรื่องเวลาเรื่องที่อยู่ในวงการบางทีมันก็ใช่ไหมคะมันก็ยากนะถ้าอยู่ในแวดวงอย่างนี้มันก็จะยากหน่อยแต่ท่านก็
ใช่
มีประสบการณ์มานานมากแล้วท่านก็จะสอนลูกหลานให้เรียนอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างเงี้ยค่ะเคารพกันเคารพศิลปินผู้อาวุโส ทั้งหลายเนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็คือการที่จากไปนี่คือคุณอาจากไปด้วยโรคชราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ด้วยหัวใจด้วยค่ะค่ะล้มเหลวอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
เรียกได้ว่าเติบโตมาก็คือตั้งแต่จำความไม่ได้ก็คือได้ยินเสียงเพลงคุณตานะคะคงแม่คงเปิดกล่อมนอนจนมันคุ้นแล้วก็พอเราโตขึ้นมาเริ่มรู้เรื่องก็จะเห็นคุณตาคุณตาจะเป็นแบบบุรุษร่างใหญ่ที่แบบอบอุ่นน่ารักแล้วคุณตาคือ ท่านเกิดมาเพื่อเป็น entertainer เป็นคนที่แบบให้ความสุขกับทุกคนเป็นคุณตาที่เวลาเราลูกหลานเนี่ยค่ะไปหาก็คือจะแบบมีแต่เสียงหัวเราะแกเป็นผู้ชายมีเสน่ห์มากแล้วแกสร้างความสุขให้ทุกคนตลอดเวลา แม้กระทั่งช่วงสุดท้ายในชีวิตของแกอะค่ะท่านก็ยังตลกเนาะแบบทุกครั้งที่ไปหาก็จะมีเรื่องขำๆทุกรอบทุกรอบจริงๆอะคือเป็นคุณตาที่อบอุ่นมากค่ะแล้วเราภูมิใจในตัวคุณตามากว่าเราแบบพอเราเริ่มโตขึ้นมาเราเห็นอุ๊ยคุณตามีแฟนคลับเราได้ไปดูคอนเสิร์ตคุณตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ
ใช่
ท่านเป็นแบบเป็นศิลปินที่แท้จริงจริงๆว่าแล้วเราเห็นท่านเวลาแบบท่านร้องเพลง คือเป็นศิลปินที่แบบ คือใส่ใจในเรื่องของคุณภาพของงาน ท่านจะร้องเพลงแบบว่าตาจะไม่ lip sync ร้องสด 80 90ก็ยังร้องสดจนเราต้องเอาถังออกซิเจนไปรอกันหลังเวทีกลัวว่าแบบเดี๋ยวหน้ามืดอะไรแบบนี้ก็คือเป็นศิลปินที่ทุ่มเทมากๆค่ะแล้วก็เราก็ชื่นชมแล้วก็เคารพคุณตา แกก็เป็น legend จริงๆ
ใช่เป็น legend
ใช่ค่ะ ก็วันนี้ก็เอาลูกมาแล้วค่ะ ก็ พามากราบคุณตาครั้งสุดท้าย
คุณทวด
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 คือจริงๆแล้วเราก็อยากเอามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ แต่ว่า คือตอนเขารอครบ3 เดือนเนาะก็พอ3 เดือนปุ๊บก็แบบว่าเออแม่แบบเราไปหาตากันไหมตั้งใจจะไปหาอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ทันแป๊บเดียวก็คือกลับเข้าโรงพยาบาลแล้วรอบนี้คือไม่ได้ออกมาอีกเลยอะก็เลยเสียใจว่าคือจริงๆเข้าออกตลอด แต่เนี่ยมันแบบมันรอบสุดท้ายจริง ๆ ก็ยัง plan กันเนาะตอนนั้นว่าถ้าถอดสายแล้ว แล้วสามารถเข้าไปกราบได้ย้ายออกมาห้องปกติอะค่ะ แต่ก็ไม่ได้ถอดหมายถึงว่าก็ให้แกแบบหลับไปสบาย ก็เลยวันนี้ก็เลยได้พาตัวเล็กมาเจอคุณทวดก็ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายแต่ก็ดีใจค่ะก็ ยังได้เชื่อว่าแกรู้สึกได้เพราะว่าจับมือกันอะไรอย่างนี้พอตอนอยู่ที่ ICU ก็ดูคลิปหลานแล้วก็ร้องไห้วิดีโอคอลใช่วิดีโอคอลแล้วแกน้ำตาไหลแกอยากเจอแกรักเด็กอะก็วันนี้ก็ได้เจอแล้วค่ะก็ยังดีค่ะ
หวายมีอะไรเสริมไหมลูก หวายเสริมเลยลูก
ความทรงจำ
เขาเป็นศิลปินนักร้องเหมือนกัน
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ตัวหวายเองก็ตามรอยคุณตามา เลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะคุณตาก็คือ family ของเราเนี่ยเป็น family ที่สนิทกันมากแล้วก็ เวลาอยู่ด้วยกันมันจะมีเสียงเพลง แล้วก็มีการร้องเพลง ด้วยกันตลอดค่ะเล่นดนตรีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่ baby เลยตั้งแต่เด็กเลยแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ เหมือนทุกวันนี้ค่ะแบบ ถ้าหวายได้ยินเพลงหรือว่า อยู่ในบรรยากาศที่มี band หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะนึกถึงคุณตาตลอดไปแน่แน่นอนค่ะก็
จริงๆก็เชื่อว่าหนึ่งในสาเหตุที่คุณตาอยู่ได้ยาว คือจริงๆอ่ะคุณหมอพูดมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าอาจจะไม่พ้นปีที่แล้วเนาะ ก็ แต่คุณตาก็อยู่มาได้อีกเป็นปีอะเราก็แบบไปหาตลอดคือเราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นวันไหน แต่ว่าเชื่อว่าคุณตาห่วงคุณยายห่วงมาก ก็คือก็เลยแบบเหมือนจะไปแหละเราแต่ตาสู้มากอะคือจนหมอว่าจะไปแล้วนะไม่ไปอึดอยู่ต่อมาได้อีกหลายเดือนอะไรอย่างงี้ แล้วก็คือจนมันไม่ไหวแล้วจริงๆอะค่ะแต่ก็คุณตาเชื่อว่าหนึ่งในสิ่งที่คุณตายังห่วงก็คือคุณยายเพชรแต่ว่าคือ เราตามตรงคือเราไม่ได้บอกคุณยายเพชร <laughs> ว่าคุณตาอาการไม่ดีมาเป็นปีแล้ว แต่ว่าก็ไม่อยากให้แกเสียกำลังใจอะค่ะ ก็คือได้มาบอกคุณยายเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าไม่น่าได้กลับบ้านแล้วนะ ก็คุณยายก็เข้มแข็งนะคะ คือเข้มแข็งกว่าที่คิด คิดว่าทีแรกยังโหแบบ เราจะ handle คุณยายยังไง เพราะว่าโหเขารักกันมากเขาอยู่ด้วยกันเขานอนด้วยกันตลอดเป็นแบบเป็นคู่สามีภรรยาที่แบบรักกันเหนียวแน่นไงแกก็เสียใจค่ะว่าคุณยายก็เข้มแข็ง รับมือได้ดีแล้วก็หลังจากนี้เราก็ต้องดูแลสภาพจิตใจคุณยายให้ดีที่สุดค่ะเลยนะคะ
น่าเป็นห่วงเรื่องอะไรบ้างคุณอาเพชรา
หมายถึงคุณยายใช่ไหมคะคือจริงๆคุณยายเป็นคนเข้มแข็งมาก
ใช่ใช่ค่ะ
คือเราเห็นแกแบบเหมือนแบบ ตอนจริงๆตอนที่บอกคุณยาย ท่านไม่ได้ร้องไห้โฮอะไรเลยนะแกนิ่งแล้วแกก็จับมือคุณตาแล้วแกก็โถโถลูบๆๆที่แรกยังแบบจะร้องไห้แบบถ้าแบบร้องไห้ฟูมฟายเราก็คงเครียดก็คือห่วงว่าท่านเก็บอะไรไว้ในใจเยอะท่านเหมือนแบบ ท่านพยายามเข้มแข็งแต่ข้างในอาจจะแบบแตกสลายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็กลัวว่าแบบเนาะเราแบบคุณยายแบบเหมือนเราเศร้าเราก็ร้องอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณยายเขาจะโฮไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กลัวว่าแบบ ท่านอาจจะเก็บเยอะเกินหรือแบบวันนึงมันแบบระเบิดออกมาหรืออะไรอย่างงี้กลัวว่าสภาพจิตใจแกจะแบบ
เรียนเชิญนั่งครับทุกท่านครับกราบขอบพระคุณมากครับ
แย่ลงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ค่อนข้างกังวลในเรื่องนั้นเพราะว่าแกไม่ค่อยจะแสดงออกเข้มแข็งมาก ค่ะ
พิธีการหลังจากนี้จะมีอะไรบ้างอะคะเห็นบอกว่าจะเก็บ100 วัน
หลังจากนี้ก็มีสวดอีก7 วันนะคะคืออีก 6วันหลังจากนี้แล้วก็มีเสพอีก100 วันแล้วก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงค่ะ
ลำดับต่อจากนี้นะครับจะเป็นการประกอบพิธี สดับปกรณ์โดยพระสงฆ์ 10รูปนะครับเจ้าหน้าที่พร้อมแล้วนิมนต์
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ